โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมโอเค อยู่ผมอีกแล้วนะครับในรายการ GunMy Gamer นะครับผม เย่ เย่โอเค ก็วันนี้นะครับอยู่กับผมในเซิร์ฟของคุณปอนะครับ เนี่ยที่ออกไปเนี่ย อันนี้ที่ออกไปนะครับผม โอเค ตอนนี้ผมอยู่กับทิสมาสเตอร์เกมนะครับผม มาแล้ว โอเค ตอนนี้ โอ พี กูยังไม่ได้เลย โอ พี หายนะครับผม ขี้เกียจขอนะครับผม ก็โปรโมทก่อน นะอย่าเพิ่งพูดมาก โอเคก็ผมขอโปรโมทแค่ spawn ก่อนนะครับผม โปรโมท spawn พอนะครับผม <laughs> โปรโมท spawn ก็รู้ไหมทำไมถึงไม่โปรโมทที่อื่น เพราะว่าเน็ตกูมันกากครับผม มันมันกากโคตรๆนะผม มันไปแล้วมัน bug นะครับผม คือเหมือน plugin มันเยอะด้วยครับผมแล้วว่า เออ มันจะ bug นะครับผม bug แบบ เราต้องออกเซิร์ฟแล้วเข้าใหม่ครับผม ก็ไม่รู้เน็ตใครดีก็นี่กูใช้ไอ้นี่ครับผม เอ่อ สามจี นะของ True นี่เน็ตเน่าจริงๆครับผมพูดตรง นี่ก็จะเป็นส่วนของ shop นะครับผม shop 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 อ่าอันนี้ก็ เอ่อ ขายเสื้อผ้าอะไรต่างๆนะครับผม ราคาก็เป็นกันเองนะผม สองพัน สองพันนะครับผม แล้วก็ เออมี เอ่อ เออไม่เนี่ยวาร์ปนะครับผม วาร์ปก็หลายอย่างนะ ให้มาหาเองโรงแรมหยกมันมีโรงแรมนะครับผม แล้วก็เซเว่นเอเซสร้างบ้านนะครับผม แล้วก็ ขาย เลิฟเกมเมอร์ หาเงินขุดหิน ร้านขายคนแกะ พีพี มวยลาวา เด้งเด้ง <laughs> เด้งเด้งคืออะไรวะ อ๋อมินิเกมไอ้นั่นแน่เลย โอเค แล้วก็แอดมินนะครับผม ซึ่งกูก็ยังไม่ได้เขียนชื่อไว้เลยนะครับผม นี่ครับ ก็คุณยกนะครับผม แล้วก็แอดมิน มิสเตอร์ฮาน พีพี แล้วก็ พัดเพอะไรเพเยอร์ อ๋อ หรือว่างครับ แล้วก็เรื่องของ โอ พี นะครับ ใครที่อยากได้ไม่ต้องมาขอนะครับผม นี่ครับ มีราคาแปะอยู่แล้วนะครับผม สองร้อย เอ เอส ถาวร ถาวรเบยนะครับผม อ่า หนึ่งร้อยก็หนึ่งเดือน เต็มเต็ม เต็มเต็ม เลือกยศได้ เลือกยศได้ โอ้ สุดยอดมาก เครียดเลย นี่ครับ บิ๊กเอาเนอร์ คุณปอนกับคุณมิ้นท์นะครับผม คือ รักกันนะครับ สองคนนี้ชอบกันนะครับผม โอเค ก็ใครที่แบบ เออมีช่อง YouTube นะครับผม เออ สองร้อยห้าสิบ ซับบวกนะครับผม หรือว่า เออต้อง ต้องรอ เออคุณปอนบอกเองนะครับว่า YouTube เมื่อกี้เห็นเขาพอ <laughs> เขาพูดว่า เออยศ YouTube เนี่ย ต้องการ หนึ่งร้อยห้าสิบ Subscribe ใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวผมถามแป๊บ ยศ YouTube ต้องการ ร้อยห้าสิบ เอส ยู บี ใช่ไหม Yes โอ้ยแป้นพิมพ์ค้าง โอ้เชียดเชียด โอเคครับ ร้อยห้าสิบ Subscribe ขึ้นไปนะ ใครที่ เอ่อ ร้อยห้าสิบ Subscribe ขึ้นไปแล้วนะครับผมก็ เอ่อ สามารถมาบอกได้นะผม แล้วก็โปรโมท channel นี้ แล้วก็ <laughs> และก็แคปนะครับผม แคปภาพไปที่ Line ของคุณปอนนะครับผม นี่คุณก็จะได้ยศ YouTube แบบเทพนะ แต่ว่าวิวต้องหนึ่งร้อยบวกนะ ถ้าร้อยห้าสิบ sub โอเคครับ วิวต้องหนึ่งร้อยขึ้นนะครับผม แล้วก็ร้อยห้าสิบ sub ขึ้นนะครับ ก็ถือว่าน้อยพอสมควรนะครับ มึงตามกูทุกที่เลยนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ พี ไว้ใต้ล่างนะครับผม เซิร์ฟนี้เข้าได้สิบห้าคนนะ ตอนนี้มีอยู่สามคนนะครับ คนประชาประชากรขาดแคลนนะครับผม โอเค ก็ต้องขอตาละขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย